สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน อี พี ที่ แปดสิบสาม แล้วนะครับ เราเดินทางถึง แปดสิบสาม อี พี แล้ว วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆเรามีไม้พี่ๆชมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รายการ สวยๆของเราเลยครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูองค์ไหนเพิ่มเติมหรือจะสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า สี่ ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า สี่ ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหน รายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งดีกว่าครับ รายการที่หนึ่งจะเป็น เป็นเหรียญเตารีดหลวงปู่ทวดครับตรงนี้ นี่ครับ เป็นเหรียญเตารีดหลวงปู่ทวด สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลย นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ รายการที่หนึ่งเหรียญหลวงปู่ทวดองค์นี้เอาไปในราคา หกร้อย บาทครับ หกร้อย บาทเลย หกร้อย บาทครับ หกร้อย บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองจะเป็น เป็นรูปหล่ออาจารย์ฟั่นครับองค์นี้ เป็นรูปหล่ออาจารย์ฟั่น อาจารย์โล นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับอาจารย์ฟั่น อาจารย์โล สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตอกเลขสองสามสามนะตรงนี้ สวยๆแบบนี้เลย มีกิ่งนะตรงนี้มีกิ่งด้วย รายการที่สองรูปหล่อจันฟั่นองค์นี้เอาไปในราคา หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งพัน บาทเลย หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งพัน บาทครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่สาม รายการที่สามจะเป็นเหรียญนะครับตรงนี้ นี่ครับเป็นเหรียญสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปีสองสี่ห้าเก้านะตรงนี้ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่สามเหรียญองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลยเอาเก่าอย่างนี้เลยนะครับห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาท ต่อไปรายการที่สี่ รายการที่สี่จะเป็นเหรียญกลมหลวงปู่โต๊ะครับตรงนี้ เหรียญกลมหลวงปู่โต๊ะหน้ากากทองครับตรงนี้ นี่ครับเป็นเหรียญกลมใหญ่หลวงปู่โต๊ะ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย ปีสองห้าสองหนึ่งครับตรงนี้ หลวงปู่โต๊ะนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ รายการที่สี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะหน้ากากทององค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลยหกร้อยบาทหกร้อยบาทสวยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้าจะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะตรงนี้เป็นจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะตรงนี้ นี่ครับจอบเก่าๆนี้เลยอยู่ นี่ครับ เล่มเก่าๆนะตรงนี้ นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่ห้าจอบหลวงพ่อเงินองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลยหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลี่ยมไปสวยอย่างนี้เลยนะครับเก่าๆอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกจะเป็นพระสมเด็จครับตรงนี้ พระสมเด็จเก่าๆสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ เนื้อเก่าๆแล้วตรงนี้ นี่ครับเก่าๆสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ พลังแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่หก พระสมเด็จองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลยห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดจะเป็นพระสมเด็จเหมือนกัน เป็นพระสมเด็จเก่าๆสวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับมวลสารสวยๆเก่าๆเลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย นี่ครับเก่าๆนี้เลยนะครับ รายการที่เจ็ดพระสมเด็จองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลยห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่แปด รายการที่แปดจะเป็นหลวงปู่ทวดครับตรงนี้ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อสบู่เลือดครับตรงนี้ นี่ครับเนื้อสีแดงเป็นเนื้อสบู่เลือดครับตรงนี้ นี่ครับเก่าๆสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับสวยแบบนี้เลย รายการที่แปดหลวงปู่ทวดองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลยห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่เก้า รายการที่เก้าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อลุงครับตรงนี้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อลุง นี่ครับ สวยแบบนี้เลยเป็นเนื้อนวะนะครับตรงนี้ นี่ครับเป็นสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่เก้า รูปหล่อหลวงพ่อลุงองค์นี้เอาไปในราคาเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทเลยเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทเป็นเนื้อนวะครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบจะเป็นพระปกครับตรงนี้ นี่ครับ เป็นปกหลวงปู่ทิมนะตรงนี้ เป็นสามองค์นี้เลย นี่ครับเป็น พระปกสามองค์อย่างนี้เลยนะครับ หลวงปู่ทิม นี่ครับเป็นสามเนื้อครับเงินทองนาคนะครับตรงนี้เงินทองทองแดงครับตรงนี้ เงินทองทองแดงเลย รายการที่สิบพระปกองค์นี้เอาไปในราคา เอาไป หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลยหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทในส่วนนี้เลยนะครับ หกร้อยบาทครับหกร้อยบาท ต่อไปรายการสิบเอ็ด สิบเอ็ดจะเป็นหลวงพ่อปานครับตรงนี้หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ครับตรงนี้ หลวงพ่อปานขี่ไก่ เป็นเนื้อดินพระปานนะตรงนี้นี่ครับไก่ห่างสามเส้นนะตรงนี้ บัวเดียวนะครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลย รายการที่สิบเอ็ดหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่องค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลยห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองจะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะตรงนี้ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเลย นี่ครับ หลวงพ่อฟั่นอาจารย์โล นี่ครับ ตาเป็นเม็ดๆเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับไปส่วนนี้เลย ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับไปส่วนนี้เลย รายการที่สิบสองเหรียญอาจารย์ฟั่นองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามจะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมครับองค์นี้ เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยม นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบสามปิดตาหลวงปู่เอี่ยมองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเก่าอย่างนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่จะเป็นยักษ์วัดละมุดครับองค์นี้ เป็นยักษ์วัดละมุดเนื้อตะกั่วครับองค์นี้ นี่ครับเป็นเหรียญยักษ์วัดละมุดเนื้อตะกั่วเลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ ข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบสี่ยักษ์วัดละมุดองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยแบบนี้เลยนะครับเก่าๆเลย ต่อไปรายการสิบห้า สิบห้าจะเป็นพระสมเด็จครับองค์นี้ เป็นพระสมเด็จเลี่ยมไมคอนเพชรพลอย นี่ครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลย นะครับพระสมเด็จเนื้อเก่าๆแห้งๆนะตรงนี้ นี่ครับแห้งๆเลยสวยเลย ลาแบบนี้เลยครับ ครับแห้งๆเลยสวยเลยนะครับตรงนี้ รายการที่สิบห้าพระสมเด็จองค์นี้เอาไปในราคาแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาทเลยแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาทในส่วนแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปครับสิบหก สิบหกจะเป็นพันลอดครับตรงนี้ เป็นพันลอดเนื้อทองเหลืองนะครับตรงนี้เป็นพันลอดเนื้อทองเหลือง นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยเก่าๆอย่างนี้เลย รายการที่สิบหก พันลอดเนื้อทองเหลืององค์นี้เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลยหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทในส่วนแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ต่อไปรายการสิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญโอภาสีครับตรงนี้ นี่ครับเป็นเหรียญโอภาสีเลย นี่ครับ เหรียญโอภาสี เก่าๆเลยนะตรงนี้สวยๆเลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่สิบเจ็ดเหรียญโอภาสีองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทในส่วนแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการสิบแปด สิบแปดจะเป็นผงยาครับองค์นี้เป็นพระผงยาหลวงปู่บุญ เป็นผงยาจินดามณีครับองค์นี้เป็นหลวงปู่บุญ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบแปดผงยาจินดามณีองค์นี้เอาไปในราคา เอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลยห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทผงยาหลวงปู่บุญครับองค์นี้ ต่อไปรายการที่สิบเก้า สิบเก้าจะเป็นเงินพดด้วงครับองค์นี้เป็นเงินเก่าครับองค์นี้ เงินพดด้วงเลยเงินเก่าครับองค์นี้เงินคดด้วง นี่ครับ เป็นเงินเก่าครับองค์นี้ นี่ครับ เก่าๆนะครับองค์นี้ รายการที่สิบเก้าเงินคดด้วงองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลยห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยแบบนี้เลยนะครับ รายการที่สิบเก้านะครับ ต่อไปรายการยี่สิบ ยี่สิบจะเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษครับองค์นี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเลย นี่ครับเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยนะครับ ข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับ รายการยี่สิบเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดจะเป็น ปิดตาหลวงปู่โต๊ะครับตรงนี้เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะปิดตาจัมโบ้ใหญ่นะตรงนี้ นะครับปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพี่ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการ ยี่สิบเอ็ด พระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะองค์นี้เอาไปในราคา หกร้อย บาท หกร้อย บาทเลย หกร้อย บาทครับหกร้อย บาทเลยสวยแบบนี้เลยนะครับ ก็จบแล้ว ยี่สิบเอ็ด รายการที่นำมาให้พี่ชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติม หรืออยากสอบถามองค์ไหน สามารถโทรที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า สี่ ได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า สี่ ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ เข้ามาต่อรองราคากันได้เลย หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหน รายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆสำหรับคทาแหล่งรวมพระบ้าน อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ